สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักล้อยางนะครับลูกค้าครับของยี่ห้อ KOMATSU นะมาให้นำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู อาร์ นะฮะ สิบเอ็ดขีดสาม นั่นเองนะครับลูกค้าครับอ่าหรือว่าถ้าเกิดเทียบกันง่ายๆเนี่ยตัวนี้นะฮะเขาจะเทียบเท่ากับ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่น สาม ของยี่ห้อ KOMATSU นั่นเองนะครับอ่าแต่ว่าเจ้าตัวรหัสนะฮะชื่อนำหน้าของเขาที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะฮะเขาจะเป็นสเปคที่เป็นสเปคแขนยาวจากโรงงานนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่แขน standard แบบที่ลูกค้าหลายท่านเคยเห็นในตัว ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะมาเป็นสเปคที่เรียกว่าถ้าเกิดเข้าใจง่ายๆนะฮะเป็นสเปคแขนตั๊กแตนนะครับเพราะว่าการยกแขนการทำงานของแขนของเขาเนี่ยทำงาน สาม จังหวะนะครับลูกค้าครับก็คือขึ้นลงนะฮะแบบตัวรถตักธรรมดานะครับแล้วก็คว่ำหงายแบบตัวรถตักธรรมดานะแต่ว่าส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวแกนตรงนี้ตัวกระบอกตัวนี้นะครับเขาสามารถยืดไปข้างหน้าได้นะครับลูกค้าครับอ่ายืดหน้าถอยหลังได้นะครับแล้วก็จังหวะที่เขายืดหน้าเนี่ยนะฮะไอตัวแขนของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มความสูงขึ้นไปด้วยนะครับอ่าก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดท่านใดที่ซื้อไปนะฮะต้องการตักของนะฮะขึ้นยุ้งสูงๆนะฮะขึ้นแพนสูงๆนะฮะหรือว่าขึ้นพวกรถคอกแบบนี้สูงๆเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขายืดสุดเต็มระบบแล้วเนี่ยนะฮะเขาจะเอ่อยกได้สูงเนี่ยเกือบเกือบสี่เมตรเลยนะลูกค้าครับอ่าก็คือถ้าเกิดยุ้งสูงแพนสูงเนี่ยตัวนี้เอาไปเนี่ยลุยงานได้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าตัว standard ที่เป็นพวก ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยเนี่ยเขาสามารถยกได้แค่สามเมตรห้าสิบเท่านั้นนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยล่อไปเกือบสี่เมตรเลยนะลูกค้าครับตีสี่เมตรกลมๆเลยก็ได้นะตัวนี้นะครับถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ยางเยิงสภาพยางของเขาเนี่ยสวยมากนะลูกค้าครับมาสวยทั้งสี่เส้นเลยแล้วก็เบอร์ยางเนี่ยเช่นเดียวกันนะฮะเหมือนกับ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยทั่วไปเลยนะฮะเป็นเบอร์ยาง สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวยนะบุ้งกงบุ้งกีสวยนะครับแล้วก็ขนาดบุ้งกีของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยสังเกตว่าเขาเป็นบุ้งกีใหญ่พิเศษด้วยนะลูกค้าครับไม่ใช่บุ้งกี standard นะถ้า standard ของเจ้าตัวไซส์นี้เนี่ยก็คือ คิว สอง นะฮะเหมือน ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยดูด้วยตาเปล่านะฮะลูกค้าครับเกือบเกือบสองคิวได้เลยนะตัวนี้นะครับนี่บุ้งกีใหญ่พิเศษนะฮะนี่ขนาดบุ้งกีเนี่ยเกือบเกือบสองคิวเนี่ยมีแน่ๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็สวยด้วยนะไม่ได้มีรอยทะลุรอยฉีกขาดของตัวไหนของตัวเนื้อบุ้งกีของเขาเลยนะครับนี่หล่อนะฮะเป็นสเปคหลังคาธรรมดานะฮะตัวนี้นะครับเน้นแบบใช้งานง่ายๆดูแลง่ายๆนะครับตัวนี้นะฮะตามสไตล์รุ่นสามนะฮะรุ่นสามเนี่ยก็จะเน้นใช้งานง่ายแล้วก็ดูแลง่ายเป็นหลักอยู่แล้วนะเพราะว่าพวกรุ่นสามเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยยังมีไม่ค่อยเยอะนะครับมีน้อยมากนะฮะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็เกียร์เหมือนรุ่นสามเลยเป็นเกียร์ torque นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเกียร์ใกล้ๆนะครับ นี่นะครับเป็นเกียร์ torque ก็จะแบบนี้เลยสภาพเกียร์ก็แห้งสวยดีปกตินะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวลูกเกียร์ของเขานะนี่นะฮะ ดับเบิลยู อาร์ สิบเอ็ด นะครับดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะตัวนี้นะครับแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัว ดับเบิลยู อาร์ สิบเอ็ด คันนี้นะฮะเขาจะใช้เป็นตัว KOMATSU สี่ ดี หนึ่งร้อยสอง นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อ่าฝั่งเทอร์โบนะครับ แห้งๆนะครับตัวนี้นะครับ ซี ดี หนึ่งร้อยสอง นะครับจะเป็นเครื่อง standard ของเจ้าตัว ดับเบิลยู อาร์ สิบเอ็ด สาม คันนี้เลยนะฮะเนี่ยนะฮะหน้าตาด้านหลังเนี่ยคือรุ่นสามเลยนะลูกค้าครับแต่ว่าต่างกันที่ช่วงหน้าของเขานะตัวนี้นะครับอ่าดูฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เครื่องสี่สูบเทอร์โบนะสภาพเนี่ยก็แห้งๆสวยดีหมดเลยนะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับเสียงเครื่องก็ทำงานได้แน่นดีปกตินะครับตัวนี้นะครับนิ่มๆเลยนะฮะอ่ารอรอนะครับ ดับเบิลยู อาร์ สิบเอ็ด นะครับตีตาบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับ นี่นะฮะ สภาพหน้าตาด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับอ่าสวยนะด้านลงด้านหลังนี้สวยเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ของเจ้าตัวนี้นะครับก็จะคล้ายกับตัวรุ่นสามทั่วไปเลยนะครับมีระบบเกียร์สามเกียร์นะครับเดินหน้าสามแล้วก็ถอยหลังสามนั่นเองนะตัวนี้นะฮะแล้วก็ control ของเจ้าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวลองให้ดูก่อนนะครับสามระดับนะครับตัวนี้นะครับสาม step นะก็คือตัวนี้จะเป็นขึ้นนะฮะนะครับ อ่าเหมือนเราตักขึ้นไปนะครับขึ้นลงนะครับแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยเป็นความหงายแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของตัว step ที่สามเป็นตัวแขนของเขานะฮะที่ยื่นไปด้านหน้าได้แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ อ่ายืดหน้าถอยหลังได้นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็เวลาที่เรายกสูงสุดเนี่ยลูกค้าครับบอกได้เลยว่ามันจะยกได้แบบว่าสูงมากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะแล้วก็จังหวะที่เราดันเนี่ยเขาก็จะเพิ่มความสูงของแขนเข้าไปอีกนะครับนี่นะฮะ ก็ถ้าเกิดตีกันคร่าวๆเนี่ยลูกค้าครับประมาณสี่เมตรได้เลยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อ่าแล้วก็ control ใช้งานได้ครบดีปกตินะเดี๋ยวลองกดตัวนะฮะ test ปั๊มให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ นะฮะบอกได้เลยว่าลูกค้าโรงงานรีไซเคิลนะฮะหรือว่าร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยขวัญใจตัวนี้เลยนะครับชอบมากนะฮะนี่นะครับอ่ากดตัวลอยได้สบายๆนะปั๊มเปิมเนี่ยแรงดีหมดนะฮะทำงานได้แรงแล้วก็ไวตามมือดีปกตินะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันนะครับเดี๋ยวไล่ตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะลูกค้าครับไปจนถึงเกียร์สามให้ดูเลยนะครับเกียร์หนึ่งนะครับ สองนะฮะ สามนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวลองเดินหน้ากันบ้างนะครับหนึ่งนะฮะ สองนะครับแล้วก็เกียร์สามนะครับ นี่นะฮะ นิ่มๆนะครับเกียร์เนี่ยใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับแล้วก็จังหวะพวงมาลัยพวงมาลัยการหมุนของเขาเนี่ยก็นิ่มดีปกตินะตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวลองลากเกียร์สามให้ดูด้วยนะครับนี่ไม่ต้องรอรอบนานนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะครับ อ่าถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดินหน้าให้ดูทีหนึ่งนะครับ เออนะครับนิ่มๆนะฮะตัวนี้นะครับถือว่ายังทำงานได้แรงดีมากๆนะเกียร์ของเขานะครับและก็รอบเนี่ยก็มาไวตามเท้าเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องยนต์สภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว ดับเบิลยู อาร์ สิบเอ็ด สาม คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะครับ ดับเบิลยู อาร์ สิบเอ็ด สาม คันนี้นะฮะหรือว่าถ้าเกิดเทียบในง่ายเนี่ยก็คือ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่น สาม คันนี้นะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับผมได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันเลยนะฮะสวยมากนะแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์นะฮะปั๊มเครื่องของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยค่อนข้างน่ารักมากๆเช่นกันนะตัวนี้เนี่ยอยู่แค่ เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับฮะน่ารักยั่วๆนะตัวนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะฮะติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี่กับตัว KOMATSU ดับเบิลยู อาร์ สิบเอ็ด สาม คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ